นี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมผีที่มีชื่อว่า Slendrina:The Cellar เป็นไง เปิดคลิปแบบเท่นะฮะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปแล้ว Slendrina แล้วก็ The Cellar นะครับ ซึ่งเป็นเกมเก่าแล้วนะฮะ เป็นเกมสมัยที่ผมอยู่ม สอง นะเป็นเกมผีที่ก็อาจจะมันเอ้ยผมจะเลือกเป็นโหมดเอาเป็นอะไรดี Easy ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับเกมนี้ โอเค เราจะต้องหากุญแจแปดดอกนะครับ ก็ดูนะมีทางออกด้วย เราต้องออกเออออกไม่ได้นะครับ โอเคครับทุกคนดูเรื่องกราฟิกนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นกราฟิกที่สวยมากเลยนะสำหรับเกมที่อยู่มา เจ็ดแปด ปีก่อนโอเค ไปทางนี้ดีกว่า เดินมาแล้วจ้า วูดูการเดินทุกคน ดูการเดินทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันดีขนาดไหนนะครับหวังว่าผีคงไม่มาหลอกกูใช่ไหม โอเคมีประตูอีกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเห็นอะไรแป๊บๆด้วยความที่ผมเป็นคนขี้สงเอ้ย หมาสีแมงเอ้ย เว้ยผมรู้สึกว่าผมได้หนังสือมาหนึ่งอันแล้วแฮะ รู้สึกว่าจะโดนผีหลอกด้วยนะครับ อุ้ย โอ้ อะไรวะ เฮ้ย What What the fuck ทุกคนเอาใหม่ฮะรู้สึกว่าเมื่อกี้จะผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะอยู่ดีๆผมก็ตายนะอยู่ดีๆผีก็โผล่มามันช่างเป็นเกมอะไรที่ไม่ make sense เราซะเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วกันนะเมื่อกี้เราเดินไปทางซ้ายใช่ป่ะแล้วเราเจอผีเพราะฉะนั้นผมจะเดินไปทางขวาอ๋อมันคือทางเดียวกันใช่ป่ะ แสดงว่าเมื่อกี้ผีมาจากข้างหลังผมนี่ไง กูเห็นมึงนะโมโม่ เอ้า เสียงมันยังอยู่ครับ <laughs> มึงเจอเทคนิคจุกหลังประตู น่าจะไปแล้ว
Nice.
โอเค เฮียหลังประตูช่วยชีวิต มาแล้วจ้า เออ อย่ามานะ โอ้พระเจ้า เกมนี้ก็จะดีอยู่นะทุกคน เดินไปลงนี่แล้วกัน นี่ เออ ลุกขึ้นมาแล้วไปต่อ โอเค เลือดซิบแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกเว้ย อุ้ยอุ้ย แจกุญแจ กุญแจ ได้กุญแจมาดอกนึงแล้วทุกคนผมคิดว่าถ้าเราได้กุญแจมาแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะยากลำบากนิดนึง กูเตรียมใจแล้ว หลอกกูได้เลย เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้จุกหลังประตูจุกหลังประตู คิดว่ามึงจะหลอกกูจากหลังประตูได้เหรอวะ
Easy.
ฮ่าฮ่าฮ่าผีกระโปงเอ้ย ตู้ด้วยนะ มีตู้ด้วยนะฮะ เปิดตู้เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดีเมื่อกี้ไม่ต่อยให้กระบุนหัวแล้วโอ้ยเคียกำแพงตัน ชิบหายแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไม่แล้วทุกคน ผมจะไม่ยอมโดนผีกระโปงกระโปงแบบนี้หรอก ตันปะ โอเคไม่ตันครับ น่าจะไปสู่ทางออกนะ โอเคทางออก ไม่เอ้ย เปิดประตู เปิดประตู เปิดประตูแล้วเดินเปิดประตูแล้วเดินเปิดประตู โห วันนี้ผมจะมาเล่นให้ผ่านด่านภารกิจให้ได้นะครับ เราจะไม่กลัวผี ถึงแม้ผีมันจะน่ากลัว มันก็หลอกอีหลอกซ้ำเดิมๆแล้ววะ บอกเลยนะครับใครกลัวผีนี่ไม่ควรจะเล่นเกมนี้อย่างยิ่งนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้คุณหัวใจวายตายได้นะครับ ก็พูดไปงั้นแหละเล่นเถอะ อุ้ยยังไงผีไม่ตอดกูแล้ว เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย What the fuck เฮ้ย โอ้โอ้ยเฮียนี่ก็หลอกกูต่อเนื่องเลยโอ้
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ นักเลงนะ
<laughs> เฮ้ยมึงกะจะไม่ให้กูหายใจหายคอเลยหรือไงวะ ผีเฮียนี่ ขวาร้ายซ้ายอัปรี เหมือนกูกลับมาที่เดิมเลยวะ เอ๊ะ ว่าห้องนี้ต้องมี jump scare ว่าถ้าห้องนี้ไม่มี jump scare แล้วผมว่าห้องนี้มีแน่ๆฮะ ฮึมได้ห้าเล่มแล้วทุกคน เหลือเพียงแค่สามเล่มเท่านั้น คิดว่าผมน่าจะออกจากที่นี่ไปได้นะ แต่ก็ยากว่ะ เอ๊ะเราเข้ามาทางไหนวะ เอ๊ะกูกูมาทางไหนวะน่ะ เฮ้ย ห้องนี้มีคน เป็นเมนครับ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแอบแอบ แอบแอบ โอเคเนี่ยนะครับทุกคนจำไว้ว่าถ้าเล่นเกมนี้สเต็ปการแอบผีจู้ผีก็คืออย่างนี้นะครับ The door is locked เอ้ย โอ้ยล้มอีกแล้ว โอ้ยอย่ามีหลอกซ้ำสองนะกูเจ็บ กูเจ็บมาก ขวาร้ายซ้ายดี โอเค เฮ้ย เฮ้ยทุกคนประตูฝั่งนี้เราไม่ได้เปิดเลยนี่ มันเชื้อเชิญเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยกระตุกซะงั้น มาแล้วจ้าเหลืออีกสามเล่มเอง นี่นะผมเป็นคนที่จิตแข็งแกร่งนะไม่งั้นกูคงจะร้องไห้ไปแล้ว เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ห้องอะไรวะเนี่ยกูว่ามันกูต้องจู๊กผีในนี้แน่เลยวะ มันต้องออกมาจากนี้ เฮ้ยหนังสือเฮ้ย อย่าทำกู อย่าทำกู โอเคออกไปแล้วจ้า โอเคเลยแค่สองเล่มครับทุกคนเราจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้แล้ว โหก็เริ่มกระตุกแล้ว เฮ้ยโอเคทุกคนเราเหลือหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับ โอ้ห้องนี้ให้หนังสืออุ้ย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  มันเริ่มโกรธครับมันเริ่มโกรธ ทุกคนในที่สุดผมก็เจอทางออก อ้าวอ้าวผีเป็นไรอ้าว อ้าวอ้าวเรียบร้อยอ้าว ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ หลังจากที่ผมเดินหาเอ่อทางออกมาประมาณ <laughs> ไอ้เหี้ยเกือบสิบนาที นะฮะโอเคครับทุกคนก็เป็นว่าคลิปนี้นะครับถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ คือเกมมันไม่ได้เล่นยากหรอกนะครับแต่คือมันเป็นเขาวงกตไงบางทีเราเดินผิดเดินถูกแล้วก็ไม่รู้ไงคือมันดูยากนะครับก็บ๊ายบายครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะ